ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยตัวโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง พี่ไปจอนรองเท้าเด้อพี่น้องเอ้ยข่อยน่ะบ่ได้อยู่ได้เช้าดอกมื้อนี้บ่สิไปเฮ็ดหยังบ่สิไปเอาของไปเปลี่ยนพี่น้องเอาของไปเปลี่ยนก็คือเพิ่นมื้อข่อย <laughs> มื้อข่อยไปโรงเรียนนะพี่น้องเพิ่นก็บ่มีแนวเฮ็ดล่ะเพิ่นก็ไปหาเลาะช้อปปิ้งซื้อของเนาะเพิ่นก็ไปซื้อของมาตกแต่งห้องน้ำเนาะแล้วก็เป็นอ่า เป็นผู้หญิงสองคนอีหยังประมาณนี้เนาะก็มันหลายโพดมันใหญ่แล้วก็บ่เข้ากับห้องน้ำเนาะก็เลยเก็บซื้อมาสองอันก็เลยเก็บไว้อันนึงแล้วก็เอาไปเปลี่ยนอันนึงแล้วก็ อ่าเราก็ซื้อไอ้อิหยังเนาะเขาเอิ้นว่าอัน อ่าพระพรมเช็ดเท้าเนาะพรมเช็ดเท้ามามันก็สีบ่เข้ากันกับบานพี่น้องซื้อมาสีเขียวมันบานมันบ่อ่าเข้าสีกับสีเขียวนะก็เลยสิเอาไปเปลี่ยนพี่น้องอยู่นี่เขาอ่าเปลี่ยนจังใดเนาะพี่น้องสิเว้าสู่ฟังก็คือ ถ้าสมมุติว่าเฮามีของแล้วก็ของอยู่ในสภาพก็คือสภาพไอ้บ่ได้ใช้เนาะ อยู่ในสภาพบ่ได้ใช้แล้วก็หรือว่าคันสมมุติว่าเฮาซื้อของมามันมันเสียหายเวลาเฮามาฮอดบ้านเฮาเห็นเฮาเสียหายสิเฮาก็ไปเปลี่ยนเอาเงินคืนได้เลยเนาะพี่น้องเนาะก็คือบ่ยากเนาะแล้วก็ มีอ่า มี receipt เนาะมีใบเสร็จนะพี่น้องมีใบเสร็จแล้วก็เอาใบเสร็จไปบอกเขาว่าเฮามาเปลี่ยนของเฮาของที่เอาไปบ่เข้ากับบ้านจังซี่ก็เปลี่ยนได้เลยเนาะหรือว่าของที่เอาไปน่ะมันมีตำหนิมันชำรุดเฮาบ่เอาจังซี่นะเฮาก็เปลี่ยนเอาเงินคืนได้ทันทีเลยเนาะอยู่หม้องเคาน์เตอร์เขาแลกเปลี่ยนจังซี่เนาะข้อยเคยเทื่อนึงอยู่ข้อยเคยอัน ข้อยซื้อนมมาล่ะ แบบว่า เขามีของแถมจังซี่เนาะหมายถึงว่าอ่า สมัยที่ข้อยอยู่เมืองไทยเนาะอัน ข้อยไปซื้อนม บัดนี้อันของแถมมันบ่ตรงที่ข้อยต้องการข้อยสิไปเปลี่ยนเอาเงินคืนส่งยากแม่อยู่บ้านเฮาพี่น้องส่งยากไอ้ว่าเป็นหยังคือคืออันบ่คือเปลี่ยนอิหยังซี้นะเขาก็ส่งยากนะบ่คืออยู่นี่คันสมมุติว่าซื้อของมาอันสภาพดีบ่ดีก็แล้วแต่คันเฮาบ่มักเฮาก็ สามารถไปเปลี่ยนเอาเงินคืนตามราคาที่ของที่เฮา อิหยังล่ะที่เฮาซื้อมาได้เลยนะพี่น้องบ่ได้ยากหยังนะว่าถ้ามีใบเสร็จก็เปลี่ยนได้เลยจังซี่นะพี่น้องเนาะข้อยก็สิไปเปลี่ยนแล้วก็ อ่าไปซื้อของอัน อหย่างมางานวันเกิดของเจสสิก้านะก็คือ อ่าหมู่เพิ่นมานอน sleep over เนาะแล้วอันมักแบบว่าให้หมู่มาบ้านแล้วก็มาเล่นคุยกันอีหยังจังซี่เนาะ วัยรุ่นเขาสิเฮ็ดประมาณนี้เนาะเนาะ sleep over ก็ผู้หญิงสามคนเนาะ อ่าก็ มาตอนสี่โมงแลงแล้วก็กินข้าวกินหยังแล้วก็คุยกันคุยหยังแล้วก็ นอนคืนนึงแล้วก็กลับจังซี่นะเพิ่นเพิ่นก็สิพากันนอนดึกนะพี่น้องเจสสิก้า she like to sleep late sleep over <laughs> one o'clock two o'clock อยู่เนาะ very naughty ดอกไม้ก็กำลังบานพี่น้องดอกไม้ก็กำลังบานสวยงามอีกบ่ทางข้างสองข้างทางก็เป็นดอก daffodil ดอก daffodil นี่ก็จะขึ้นก้อนหมู่พี่น้องแล้วก็ก็เห็นดอกอ่าอันนี้ cherry blossom บ่ the pink color flower.
Yeah, yeah. Where is the cherry blossom? I can't see it.
Uh, there they start to grow there, you see?
A little bit.
Yeah, uh, cherry blossom ก็คือดอก อ่าดอกเชอรี่เนาะดอกน้อยๆดอกเชอรี่ ฝั่งนี้ก็เป็นสนามกอล์ฟพี่น้องฝั่งนี้สนามกอล์ฟ ฟังฟังทับผีนะเป็นสนามกอล์ฟ ถนนเส้นนี้ก็เข้าในลินคอล์นก็รถหลายๆพี่น้องรถรถถนนเส้นนี้ค่อน รถค่อนข้างหลายนะแล้วก็ นี่ละบรรยากาศเนาะนี่นี่ห่างจากลินคอล์นบ่ถึงไมล์หรอกพี่น้องบ่ถึงกิโลแต่ว่ารถทางหน้านี่ก็สิเข้าเมืองมันก็เลยติดแน่เนาะเห็นบ่ ดอกไม้พี่น้องเบิ่งดอกไม้งามบ่โอ้ยเป็นเรียงแถวสาบลาบอยู่ มันก็สิแบบว่าบ่ได้ติดอ่าติด stuck หมายถึงว่าบ่ได้ติดไป ไปจังซี่นะมันก็อ่าค่อยไหลไปเรื่อยๆนะเขาเอิ้นว่าไอ้ traf traffic jam. Can you say that word? Traffic jam.
Traffic
Traf
jam.
Traffic jam แปลว่ารถติดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้คำศัพท์คำหนึ่งเด้อคำว่า traffic jam นะรถติด
We are not jamming. Yes.
<laughs> แจมก็แยมมันล่ะพี่น้องแยมคันเป็นภาษาบ้านเฮาก็ มันเจีมันเหนียวมันติดมันมันนะมันมันไปบ่สะดวกประมาณนี้เนาะเขาก็เอิ้น traffic jam.
It's not bad, is it?
อือฮึ
Actually, I don't know why it's
เอ่อ not sure.
usually not this kind of, but it's moving, it's, it's okay.
อืม อือฮึ สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวข่อยก็สิไป เห็นหมองได้งามเดี๋ยวก็สิถ่ายให้เบิ่งโอ้เบิ่งเบิ่งฟังทั้งผลพี่น้อง อ่าถ้าผลเป็นลินคอล์นได้พี่น้องเบิ่งเห็นบ่ มองมองนี้มันสิเป็นเนินขึ้นไปพี่น้องเดี๋ยวข่อยสิลองข่อยสิลองซูมมามันซูมได้บ่ว่าซูมมันซูมบ่ได้พี่น้องคันทั้งคันกล้องหน้านี่มันซูมบ่ได้คันกล้องหลังมันจะซูมได้ ถ้าผลมันจะเป็นเนินเห็นบ่พี่น้องไอ้ สิเป็นเนินขึ้นไปทางเทิง รถตำรวจ ชมบรรยากาศ รถก็สิติดเป็นพิเศษละทาง กะ ถ้าผลก็สิแนมเห็นคาสิโนเป็นบ่เป็นคาสิโนอยู่บ่อันนี้ดาบัด คาสิโนเห็นอยู่บ่พี่น้อง มันเห็นบ่เนี่ยโอ้พี่พี่นี่ ตามพี่ตามพี่นี่นี่ คาสิโน
Yes. Are you talking to me?
Now I'm talking to
This one is the old racecourse.
ถ้าพี่ก็เป็นสนามหมาสนามแข่งหมาเก่านะหมู่นี้พี่น้องมองหันก็เป็นคน
Grandstand.
มองหันก็เป็นคนนางเบิงฟังที่เขาก็สิแข่งอยู่ฟังเด้อพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เขาก็คงสิบ่ได้แข่งแล้วเพราะว่า เอ่อ I think in they do in uh, uh, summer or not?
What's that?
They they do racing, horse racing.
Well, here, no, you can see it. It's, it's finished now. A long time ago.
อ๋อ อ่า เขาเห็นแล้วแล้วพี่น้องเขาเขา ปิดกิจการละมาสนามแข่งม้านะ สงสัยเขาจะไปแข่งอยู่หม้องอื่น <coughs> บรรยากาศพี่น้อง โอ้ผลหมาบักลายหนึ่งอยู่ตรงผล กะอันนี้ก็เล่นคอนแล้วพี่น้องเขาเล่นคอนนะเบิ่งดอกไม้ ดอกไม้เริ่มบานละ ดอกไม้บางต้นก็เริ่มบานแล้วพี่น้อง ฟังตรงนี้ดีกว่ามันจังว่าย้อนแสงนะพี่น้องนะเห็นบ่ดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้จะบาน มื้อนี้น้ำมัน อ่า น้ำมันอ่าหนึ่งปอนด์สิบเจ็ด p กับหนึ่งปอนด์ยี่สิบเจ็ด p ดีเซลนั่นปอนด์ยี่สิบเจ็ด p
It's a disgrace. How much is it in Thailand now?
แล้วก็ อ่า I don't know
forty-five, fifty, or what was it before?
mm, not sure
twenty-six, twenty-eight, thirty?
thirty I think. I not sure. I cannot remember too long.
And now I think everywhere the,
mm-hmm.
the world has to go up.
Mm-hmm.
I'm guessing forty p, uh, forty baht, whatever.
Mm, not sure. จักบาทพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ น้ำมันเมืองไทยจักบาทตอนนี้อยู่นี่กะ
Go on Google Maps and drive past the fuel station. You see the price.
อืม No, I not do that.
Mm.
Thank you very much. เบิ่งบรรยากาศเขาพยากรณ์อากาศว่าจะมีฝนตอนเที่ยงนี่แหละพี่น้อง บรรยากาศครึ้ม ไอ้นาสปริงนี่ส่วนมากสิล่มเด้อพี่น้องเลยล่มแล้วก็ แดดล่มเนาะแดดแล้วก็ล่มจังซี่นะ แถวนี้ก็ส่วนมากเขาก็สิมีแต่หอพักแหละพี่น้องหอพักนักเรียน นักเรียนไอ้ไปเรียนวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเนาะหมองนี้มันไกลมหาวิทยาลัยลินลินคอล์นน่ะนะ ก็เห็นนักเรียนเข้ามาเซา เซาอยู่หลายๆคนนะสินะเซาเป็นห้องอยู่สิเนาะ แถวนี้ นักเทื่อก็เห็นเด็กหน่อยยาง Cheese me what is cheese choose me what is that
Yeah.
apartment บ่
Yeah. It's a strange name, isn't it?
อืมอ่า apartment
Yeah, they got some new
พี่น้อง
fashionable
นี่ก็ choose me ก็คือ
estate agent names.
อ๋อ really? Oh, what is choose me for rent or for
Uh, let me see. It might be to do with student rent.
อ่า
Seems to be an awful lot of um, estate agent boards in this street,
อืม
where but I've never seen them anywhere else.
อือฮึ อ่านี่แหละพี่น้องหอพักนักนักเรียนส่วนมากเขาก็สิมาเพราะว่าก็เห็นเด็กน้อยนักเรียนเขาย่างนะย่างไปโรงเรียนสิเนาะนะบ่แม่นนักเรียนของอันนักศึกษานะพี่น้องบ้านเราก็สินักศึกษาเนาะ อ่ารถคันนี้เอ่อ that seven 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 is uh, uh from Saxony you know and
Where that one?
there yeah.
Yeah.
Ah, oh.
Student Accommodation เอ่อของนักเรียนนั่นนะพี่น้องอันเป็นหอพักนักเรียนเห็นบ่
That that was an estate agent there, but I had a giant
อืม
uh, Lego man in the window.
นี่เลย
That looked pretty cool.
อันนี้ก็มองเปลี่ยนยางพี่น้อง
Center, yeah.
เปลี่ยนยางร้านรถร้านซ่อมรถบ่หรืออหย่างนะ Sport Center คอมเวียลเออ
Wheel balancing,
อืมเกี่ยวกับล้อรถละร้านนี่พี่น้อง
servicing, new tires.
มองทางหน้าเขาก็เป็นโรงแรมโรงแรมหอพักนักศึกษาอยู่แถวนี้ล่ะเห็นบ่พี่น้องเห็นนักศึกษาย่างบ่นะอ่านักศึกษาได้หั่นนะย่างผู้ชายสองคนก็เป็นนักศึกษานี่นักศึกษาเบิดนะพี่น้องย่างมานำเห็นบ่นักศึกษาเขาเรียนมหาลัยเห็นบ่พี่น้องนี่นักศึกษาผู้บ่าวซ้ำน้องซ้ำหน่อยบ่พี่น้องนักเรียนนักศึกษาเนาะตอนนี้ก็เวลาสิบโมงสิบโมงแล้วพี่น้องผู้ไปผู้มาล่ะพี่น้องว่าเขาหูเขาเรียนถึงจะโมงเนาะยางอยู่นี่ก็คนจีนก็มีเด้พี่น้องคนเอเชียเขาก็มีเห็นบ่มหาวิทยาลัยลินคอล์นเนาะมืดนะจักหน่อยมันคือเบิ่งดอกสีขาวนั่นพี่น้องอันนี้ก็ดอกไม้มันบานเลยเนาะขาวเต็มถ้าพี่ก็สีขาวโอ้ยค่ะมื้อนี้แดดออกสีงามอยู่พี่น้องเลยแดดบ่ออก But the people uh, build new here something ฮะเบิ่งว่าเขาถ่ายรูปอหย่างนี้พี่น้อง
Only the path. Yeah.
อืมเขาถ่ายรูปอหย่าง ผู้บ่าว
I don't know what that's for recording. Can you guess? Acoustics? What's that? Noise pollution? I don't know. Oh, maybe they're sending a, a radar sound from one machine to the other one to measure, you know?
อืม
I have no idea. <laughs> It's more like a microphone, no?
อืมตรงนี้ก็เป็นหมองช้อปปิ้งพี่น้องร้านค้าหลายร้านก็ปิดโตลงคือกันในพี่น้องร้านอยู่นี่นะเขาก็ปิดกิจการไปหลายเนาะนี่เขาสิมาร้านนี่มาเปลี่ยนของนี่พี่น้องก็เคยพามาเบิ่งอยู่ตะกี้ของมาเปลี่ยนเอาของมาเปลี่ยนเอาเงินคืนนะนะ
Actually, they got a lot more interesting things in the shop now.
นี่เลย
Yeah. This...
มาทางไหนล่ะพี่น้อง
You know, they had two huge tie figures in, you know, the last time I was here.
เห็นเลย เฮ้ของแต่งสวนพี่น้องบ่กระต่ายหน่อยนะฮักดิ ดอกไม้สวยมาก แพงแต่เดยวนี้พี่น้อง ยี่สิบสี่ปอนด์นะดอกไม้กันยี่สิบสี่ปอนด์กับคุณ สี่สิบเอาเด้อพี่น้องอันนั้นห้าสิบปอนด์ นั่นดอกไม้นะห้าสิบปอนด์พี่น้องแพงอีหลี ดอกไม้นะแพงแฮง อันนี้ก็สามสิบปอนด์สามสี่สิบสอง สามสี่สิบสองกับพันสองพี่น้องเนี่ยทางนี่กับดอกไม้นี่พันสอง ตัวนี้ก็สี่สิบปอนด์เนาะสี่สี่สิบหกอันนี้พันหก พันหกพี่น้อง เบิ่งของแต่งบ้านเนี่ยพี่น้อง โคมไฟงาม โคมไฟพี่น้อง
Quite like these photo frames.
นี่เนี่ย
Yeah, I got these two photo frames. They look good. They look.
<laughs>
Well, how much is it?
I don't know.
Yeah, right to the front, please. Thank you.
To use or for sure.
I'm not sure.
Oh, that one's so cute. Look at that.
What is it? A little chicken?
Mm.
Oh, for the kitchen when you're cooking.
I don't know. <laughs> Look cute.
Uh,
Mm.
no.
Oh, that is chicken. Mm. คนไทยเราเห็นก็สิบ่พอใจปานใดล่ะพี่น้องที่เขามาเฮ็ดจั่งซี้ อันนี้เฮ็ดมาจากอินเดียพี่น้องเขาส่งมาจากอินเดีย You see my lamp? Maybe you can look that that one for my lamp or not.
Oh no, oh no, it doesn't. Oh, let's have a pillow first.
แผนกนี้ก็จะเป็นผ้าปูที่นอนล่ะพี่น้องปูที่นอน
See, there's something a bit, bit simpler, you know?
อืม อืม
Yeah.
Yes.
It's just not finished well, you know.
I think the one you have in house is quite good. What's the problem about that?
It's okay. Just trying to get it right, you know.
<coughs> We have to buy something to put in here, huh?
No, you don't have to, no.
คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละพี่น้องเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆข่อยกะสิมาเว้าให้ฟังเนาะมื้อนี้พามาช้อปปิ้งมาเลาะนั่นนี่โน่นเนาะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ